ประเทศเรายังมีคนขายชาติอยู่ ที่เขาไปจับมาเรื่องตู้ส่งสัญญาณ ตู้สัญญาณต่างๆ ที่ปล่อยอินเทอร์เน็ตไปทางเขมรเนี่ย งานนี้กองทัพจับได้ กองกำลังบูรพาจับได้ กสทช.ต้องประกาศชื่อออกมาว่ามันเป็นบริษัทไหน คุณรู้ว่าเป็นบริษัทไหน มันไม่มีหรอกครับ อยู่ดีๆ เด็กเลี้ยงควายมันจะเอาตู้ไปตั้งแล้วไปปล่อยสัญญาณแถวนั้นมันคงไม่มีหรอก ดังนั้นกองกำลังบูรพาจะต้องออกมาประกาศให้ทุกคนเขารู้ว่าไอ้บริษัทนี้เลยเป็นคนขายชาติ เราจะได้ไม่ใช้บริการของมันต่อไป ต้องเปิดเผย กองกำลังบูรพาทำหน้าที่ดีแล้ว ตรวจพบเจอจับนะถูกต้องแล้ว แต่กสทช.ในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานซึ่งออกใบอนุญาตเนี่ย ต้องดำเนินการเอาไอ้บริษัทขายชาติเนี่ย ดังนั้นกองกำลังบูรพาต้องเปิดเผย กสทช.ต้องเปิดเผยแล้วก็ประกาศริบใบอนุญาต ไม่อนุญาตให้ประกอบการต่อไป เพราะถือว่าไอ้คนพวกนี้ฆ่าคนไทยทั้งเป็น กสทช.เนี่ยนะจะต้องริบใบอนุญาต ริบเลยไม่ให้ประกอบกิจการด้านโทรคมนาคมอีกเลย ฉะนั้นวันนี้คนไทยเนี่ยเหมือนมีกรรม เจอเขมรลุกลานเข้ามาแล้วยังเจอคนไทยขายชาติ ยังมีไอ้พวกทรยศชาติยังอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด การขายชาติแบบนี้เนี่ยคือการทำลายชาติ การทรยศชาติคือการทำลายชาติทำลายสถาบัน สุดท้ายคนพวกนี้ก็จะเจริญเติบโตร่ำรวยเอาร่ำรวยเอา แต่เรายิ่งยากจนลงยิ่งยากจนลง ขนาดมีกฎหมายฮั้วประมูล มันยังเล่นแร่แปรธาตุมารวมกันได้เลย คุณคิดเอากันละกัน ทุกสิ่งทุกอย่างการเขียนกฎหมายมีช่องว่าง แทนที่นักการเมืองมันจะเอามาใช้มันเป็นประโยชน์เพื่อพัฒนาชาติบ้านเมืองกลับเอาไปแสวงหาผลประโยชน์ คนก็เลยจนลงทุกวันทุกวันทุกวันจนลงไม่ว่าแถมยังเอาเงินไปให้เขมรใช้อีก วันนี้เขมรถีบตัวออกจากจีนสรุปแล้วเนี่ยหนีจากจีน พยายามจะชูว่าเฮ้ย เท่าแก่ขู่ผมไม่ได้นะ ผมยังมีเพื่อนผมในร้อยเวสปอยต์อยู่นะ วันนี้เลยเรียกเรือพรุ่งนี้เรือสหรัฐจะมาจอดเทียบท่าที่ท่าเรือเลียม จีนเขาไม่ตกใจครับ หลายคนบอกจีนเขาจะยอมไหมบอกไม่ยอม แต่เขาไม่ตกใจ มังกรแค่หันหัวมามองเฉยๆ และเดี๋ยวคุณดูสิ่งที่เขมรจะโดนจะยิ่งกว่านี้อีก จะเจ็บช้ำยิ่งกว่านี้อีก เพราะอะไรคุณรู้อ่ะ เพราะเขารู้ว่าอเมริกามันก็เชื่อถือไม่ได้ สุดท้ายอเมริกา first อย่างเดียว วันนี้ฮุนมาเน็ตพยายามที่จะอะไรรักษาทรงว่า เฮ้ย กูไม่ได้พิงมึงคนเดียวนะ กูยังมีอเมริกานะ แล้วกูก็พร้อมที่จะเข้าไปอยู่กับอเมริกา แล้วกูจะพร้อมจ่ายพันล้าน เป็นสมาชิกถาวรด้วย สบายเลยทีนี้มันก็โดนทุกปีส่วนประเทศไทยบอกรอแป๊บหนึ่งกูคิดก่อน คือการเข้าเป็นสมาชิกสันติภาพของไอ้ทรัมป์มันมีสองแบบ แบบหนึ่งเป็นสมาชิกโดยไม่ต้องเสียตังค์แต่ไม่ได้อะไรเลย อีกแบบหนึ่งแม่งเป็นสมาชิกเสียพันล้านดอลลาร์แต่เป็นสมาชิกถาวรคำว่าถาวรคือเป็นไปตลอดและมึงต้องจ่ายเงินให้ทรัมป์ตลอดแล้วคุณรู้กติกาของไอ้ทรัมป์ไหม การที่สร้างกลุ่มองค์กรสันติภาพเนี่ยไอ้ทรัมป์เนี่ยเป็นประธาน ไอ้ทรัมป์เป็นประธานแล้วประธานโทษนะครับคำว่าประธานของไอ้ทรัมป์เนี่ยเป็นตลอดชีพ คือสรุปง่ายๆว่าคนอื่นมาแทนกูไม่ได้ ต่อให้กูพ้นจากตำแหน่งประธานาธิบดีไปแล้วกูยังมีอำนาจในการรวบรวมกลุ่มทหารเอาไว้ อเมริกาต้องอยู่ใต้ตีนไอ้ทรัมป์ไม่ใช่ไอ้ทรัมป์ไปอยู่ใต้ตีนอเมริกา วันนี้เริ่มขอทานถึง60ประเทศด้วยกัน การเป็นประธานของไอ้ทรัมป์เป็นตลอดชีวิตและการออกข้อกฎบัตรต่างๆในกลุ่มสันติภาพนี้ จะต้องเห็นชอบจากไอ้ทรัมป์แต่เพียงผู้เดียว แล้วการจะแก้ไขกฎต้องให้ทรัมป์ยอมรับด้วย ถ้าไอ้ทรัมป์ไม่ยอมรับกฎแก้ไม่ได้ ถ้าเขียนกฎบัตรขึ้นมาต้องให้ทรัมป์ตรวจสอบ ถ้าตรวจสอบแล้วข้อไหนไม่ดีรื้อออกไปไปแก้ใหม่รื้อออกไปไปแก้ใหม่ ถ้าเห็นชอบแล้วกฎบัตรนั้นก็จะผ่าน และตำแหน่งประธานถ้าเกิดไอ้ทรัมป์ล้มหายตายจาก ไอ้ทรัมป์สามารถวางทายาทคนต่อไปได้โดยที่ประชุมไม่ต้องออกเสียงประธานาธิบดีสติไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆมันสร้างกลุ่มเองแล้วมันแข่งกับนาโต้แล้วมันจะเหยียบสหรัฐมันจะขึ้นมา เป็นผู้นำมันพยายามทำตัวเป็นอดอล์ฟฮิตเลอร์ วันนี้มันอยากจะเป็นฟูเลอร์ ฟูเลอร์คือผู้นำสูงสุดมันอยากเป็น ฉะนั้นพอมันพ้นตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐมันก็ยังคุมกำลังทหารได้อยู่เพราะอะไรแล้วมันไม่ได้คุมกองกำลังของสหรัฐด้วยมันคุมทั้งโลกเลย60ประเทศถ้าเอากับมัน มันสามารถและมันเป็นคนเดียวเท่านั้นที่สั่งให้กองทัพสมาชิกเคลื่อนไหวได้คนอื่นจะมีมติที่ประชุมจะมีมติเป็นยังไงไม่สนต้องทำเท่านั้น เขาออกแบบมาอย่างนี้แล้วการโหวตลงคะแนนในเรื่องต่างๆที่จะต้องมีการใช้คะแนนเสียงโหวต ไอ้ทรัมป์ถูกบังคับให้โหวตตลอดด้วย ไม่ต้องนั่งในฐานะประธานแล้ววางตัวเป็นกลางไม่ต้องแล้วแต่อารมณ์ของกู ถ้ากูอารมณ์ดีอยากจะเข้าข้างประเทศนี้กูก็บอกประเทศนี้ใช้ได้ แต่มึงก็ต้องเสียตังค์ให้กูทุกปีในฐานะชาติสมาชิกไอ้ทรัมป์ก็นั่งแดกเงินชาวบ้านสบายเลยทีเนี้ย ชิวๆนะครับมีเมียอีกกี่คนก็ได้สบายๆทองคำก็ไม่ต้องสนถึงเวลาตังค์ไม่มีก็บอกเฮ้ยขึ้นภาษีพวกเราขึ้นภาษี <laughs> ต่อไปนี้ฟังดีๆนะต่อไปนี้ประเทศไหนแม่งมีปัญหาอยากจะเช่ากองกำลังของกูก็มีบริการให้เช่าเป็นแพ็กเกจไป ถ้าจะเอาเฉพาะตัวทหารกูไปก็แพ็กเกจนี้ราคา 30,000 ล้านดอลลาร์ แต่ถ้าจะเอาฝูงบินไปด้วยก็จะเอากี่ลำต้องมีจำแนกว่าต้องเอากี่ลำถ้าจะเอาสัก30 ลำ50 ลำก็อีก 20,000 ดอลลาร์เป็น 50,000 ล้านดอลลาร์ไปแล้ว ถ้าจะเอากองเรือเอาเรืออะไรเรือฟรีเกตหรือเรืออะไรเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์หรือจะเอาแบบไหนหรือจะเป็น full option เลย นะครับถ้า full option เลยก็แล้วนะครับ700 ล้านดอลลาร์700 ล้านดอลลาร์นี่รอบเดียวนะแต่เรามีโปรโมชั่นเป็นการซื้อสมาชิกแบบรายปีมีรายปีอีกนะครับโปรโมชั่นเล็กสั้นขยันซอยซอยนานนานเรามีให้พร้อมเลยไอ้ทำมันไม่มีเงินอย่างอื่นที่จะมาเลี้ยงตัวเองแล้วมันก็เลยรีบทำตอนนี้เลย และชาวกรีนแลนด์ก็กูก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะสุดท้ายประธานาธิบดีเดนมาร์กก็ยอมรับสภาพให้สหรัฐอเมริกาเข้ามามีบทบาท ในการตั้งฐานขีปนาวุธ ไอ้ตั้งนะไม่เท่าไรหรอก ไอ้ตั้งนะไม่เท่าไร แต่ว่าในเงื่อนไขของไอ้ทรัมป์ที่ไปอยู่กรีนแลนด์ตรงนั้นมันบอกว่ามันมีสิทธิ์ที่จะอะไรครับ ขุดแร่หายากหรือแร่ rare earth โดยไม่ต้องขออนุญาตเดนมาร์ก แล้วประธานาธิบดีเดนมาร์กก็ยอมด้วย แสดงว่ายังไงครับแสดงว่างานนี้ไอ้นักการเมืองขี้ช่อทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทยนะเดนมาร์กก็มีแล้วคนเดนมาร์กไปยังไงครับมืออุดปากปิดตาเหมือนกับพระอุดพระปิดตาบ้านเราเหมือนกันเป๊ะเลยคือพูดไม่ได้เลย การที่ประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่ยอมให้อเมริกาเนี่ยมาตั้งฐานยิงจรวดเลยมาตั้งฐานทัพก็ไม่ได้เพราะการไปปล่อยให้สร้างฐานทัพหรือฐานยิงจรวดขึ้นมานั้นหมายความว่า เราได้เสียเอกราชไปแล้ว เพราะว่าถ้ามันตั้งฐานขีปนาวุธมันก็จะต้องเอาทหารของมันเข้ามา นี่คือการเริ่มต้นแบบสมัยจีนกับอังกฤษเหมือนกันเดะเลยล่าสุดขอแอบเปิดด่านด้วย กระซิบกระซาบมาขอเปิดด่านทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสมช.กับกองทัพเนี่ยเขาได้หารือกันเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่ากูไม่เปิด กูไม่มีวันเปิดพวกมึงก็อยากจะทำอะไรมึงก็ทำกันไปแล้วถ้าวันนี้นะนักการเมืองคนไหนนะบอกว่าเราจะมีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์นะบอกเลยไอ้นักการเมืองคนนั้นเป็นคนขายชาติ ไอ้นักการเมืองคนนั้นจะขายชาติไอ้พรรคการเมืองนั้นที่จะมาเปิดความสัมพันธ์กับเขมรมันคือพวกขายชาติ ให้จำเอาไว้ทุกวันนี้มันใส่ร้ายคนไทยอย่างไม่หยุดหย่อนแล้วมึงยังจะคบมันอีกเราไม่จำเป็นต้องมีเขมรแต่ถ้าเกิดสมมุติไอ้นักการเมืองชั่วชั่วเร็วๆที่ไปทำธุรกิจอยู่กับเขมรไปคบค้าสมาคมอยู่เขมรไม่ว่าจะเป็นการไปฟอกเงินทำธุรกิจส้นตีนอะไรแต่ไอ้พวกนี้ กับเนื้อกับตัวกับใจใหม่ถ้ามึงคิดว่ามึงไม่ยอมเสียธุรกิจมึงในเขมรมึงก็ไปอยู่เขมรเลย ไม่ต้องมาอยู่นี่เพราะถ้ามึงอยู่นี่แล้วมึงยังเป็นนักการเมืองอยู่ นั่นหมายความว่าเขาก็จะมองไอ้พวกนี้นี่แหละตัวทรยศชาติ ล่าสุดทำตำราเหยียดไทยใส่ร้ายไทยสร้างความรังเกียจไทยสร้างความเกลียดชัง เสร็จเรียบร้อยจะมาสร้างหนังอีกเขมรจะทำอะไรปล่อยมันทำมันจะสร้างหนังทั้งทีโอ้โหทำโปสเตอร์ทำ AI ขึ้นมาหนังฮอลลีวูดเลยโอ้โหคนเดินมาเต็มไปหมดเลยสุดท้ายแม่งเป็นรู้ไหมฉากเชิง CG AI มาทั้งหมดสวัสดีครับขณะนี้ผมเดินอยู่ในกรุงศรีอยุธยาครับปี 1122 นะครับดูสิครับชาวกรุงศรีอยุธยากำลังเดินซื้อขนมกันเพลินเลยนะ อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวนี้มันทำกันได้หมดขนาดทำกันได้หมดลงทุนกันนิดหน่อยมันยังขอเปิดรับบริจาคเพื่อสร้างหนังเลยอะแล้วคุณคิดดูเนี่ยเขมรมันพร้อมจะโง่อยู่24 ชั่วโมงอ่ะมันแข่งกับเซเว่นอ่ะแต่เซเว่นเขาขายของแต่นี่เขาพร้อมโง่พร้อมที่จะจ่ายเสร็จไปไงลงทุนสร้างหนังสร้างไปสร้างมาบอกเสร็จแค่ครึ่งตอนหรือตอนสุดท้ายขอบริจาคใหม่เถอะเหมือนกับมวย WBC อ่ะ มวย WBC เขมรปิดถนนแห่กันแดกหมากระทะกันทั่วประเทศเลยบอกเนี่ย WBC ยอมรับกุนขแมร์เราแล้วนี่โชว์สุดท้ายเป็นเข็มขัดของขวัญแล้วเป็นของขวัญไม่ธรรมดาด้วยนะมึงต้องซื้อเขาไม่ได้มีให้มึงแล้วก็เอาหน้าตัวเองเข้าไปอยู่ในเข็มขัดด้วยอะไรด้วยแล้วก็บอกเนี่ยสุดท้ายไทยแลนเดอร์จับได้เอาไปประกาศกันเขมรกว่าจะหูตาสว่างก็ปากันไปเกือบเดือนสุดท้ายโดนด่าหายต่อมไปเลย ไม่หายได้ไงรวยแล้ว ปล้นเงินเขมรไปแดกกันนิ่มๆแล้วสมาคมมวยกุนขแมร์แล้วคุณดูนะลีลาท่าทาง S S S ดีชิบหายเลยกองทัพต้องฝึกยิงปืนนี่ฝึกเสียบดาบฝึกต่อยมวยท่าทางนี้แล้วคนมาสอนไม่ใช่ใครนะผู้หญิงมาสอนสอนไปสอนมาฮัลโหลตัวเองมานี่มานี่อะไรเขาจะสอนยังไม่จบเลยมานี่ก่อนข่าวด่วน อุ้ย ทหารตามระเบียบพักยาก มีอะไรมานี่วิ่งมานี่โอ้ยมียศมีฐาหน่อยนึงเป็นไงออกคำสั่งอีนี่เขาบอกมึงจะมาหรือไม่มาดาราผู้หญิงที่แต่งชุดทหารสอนไอ้กุนขแมบอกกูไม่ไปดีเหมือนกันมึงไม่ต้องมาหากูนะบ้านมึงก็ครึ่งหลังไปแล้ว ทำไมปวกกินเหรอปวกกินไฟไหม้วิ่งไปดูนั่งร้องไห้ รำมวยอยู่ดีๆไฟไหม้ ก่อนที่บ้านมันจะไฟไหม้แล้วมันไปทำมิวสิกวิดีโอเดินลูดข้างกำแพงกุนขแมปรนตนก็ S S S ถ่ายไปถ่ายมาไปฝึกในค่ายทหารสอนทหารเรื่องทำอยู่มาประมาณ3 เดือนออกคลิปเลยทีนี้ กราบสวัสดีท่านนายกรัฐมนตรีฮุนเซนและทางผู้บัญชาการทหารของกองทัพขแมร ท่านยังไม่ได้จ่ายเราสักบาทเลยนะ ออกคลิปทวงตังถ้ามึงไม่ทวงตังอะบ้านมึงจะไม่ไหม้นี่มึงไปทวงใครไม่ทวงไปทวงฮุนมาเน็ตแม่งบอกว้าเป็นใครเนี่ย ทำยังไงดีครับท่าน ไปเผาบ้านซะปากดีนะแล้วมันจะได้ลืมเรา กำลังสอนมวยอยู่ดีๆบ้านไฟไหม้ กลับมาบ้านแล้วนั่งร้องห่มร้องไห้จะเป็นบ้าเป็นบอก็กะว่าคงจะเลิกแล้ว เปล่าเลยหายไปอยู่เดือนหนึ่งแม่งกลับมาใหม่เลยทีนี้แสดงว่า รัฐบาลจ่ายตังค์ให้แล้ว น่าจะได้อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทอะพอ3 เดือนเนี่ยมันอัดคลิปอยู่3 เดือนมันไปสอนตามค่ายทหารทุกวันนะแล้วสุดท้ายพอสอนค่ายทหารเสร็จเนี่ยกุนขแมร์แม่งไปเปิดแล้ว มันเป็นศิษย์ของไอ้ซิมยองซาไอ้ซิมยองซานี่ตายห่าไปแล้วพอเสร็จปุ๊บพอไอ้ซิมยองซาตายอีเขาเปิดค่ายมวยกุนขแมร์เลยเขาเอาเหรียญเหลินมาโชว์โล่เลอเต็มไปหมดเลยเด็กนักเรียนเรียนเต็มผู้ใหญ่มาเรียนเป็นยังไงครับเรียนซ้ำเรียนซากนี่ก็ถามเมื่อไหร่มึงจะเรียนจบบอกอ๋อผมไม่อยากเรียนจบครับผมชอบท่าล้มเมื่อกี้ท่าล้มยังไงที่ท่านนั่งครอบหน้าผมนะโอ้ยหายใจแทบไม่ทันเลยอะทำไม กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ เขาคุยกันไปคุยกันมามีนักข่าวเขาไปสัมภาษณ์ ว่าเหรียญเหลินนี่เอามาจากไหนบอกอ๋อก็เตะกันเองในค่ายนี่แหละ ก็คิดว่ามึงไปแข่งโอลิมปิกมาคิดว่าไปแข่งซีเกม ไม่ได้แข่งที่ไหนเลย ในค่ายเปิดแข่งกันเองแล้วก็แจกเหรียญทองกันเองมีหน้าเหรียญเต็มไปหมดเลยแล้วกูก็มึงไปแข่งมาจากไหนนี่คือเขมร